สวัสดีค่ะ ณัฐพรห่างหายไปนานมากเลย วันนี้ มีเวลาลงคลิปให้ดูค่ะ ณัฐพรต่อปลั๊กมาค่ะห้าเมตร มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ เตากระทะ ปลาสลิดปลาช่อนปลาดุก ณัฐพรจะทอดไปเยอรมันเลยค่ะ ทอดนอกบ้านเลยค่ะกลางวันนี่แหละ เพราะว่า มันจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นในบ้านเราไงคะ ที่เยอรมันมันแพง ณัฐพรไปซื้อมาจากตลาดค่ะ ปลาสลิดหกตัวมีไข่ด้วยนะนี่เห็นไหมแต่มันตัวไม่ใหญ่แพ็คละร้อย ปลาช่อนก็แพ็คละร้อยก็ได้ตัวเท่าที่เห็นนี่แหละค่ะก็โอเคอยู่พอกินปลาดุกก็สี่หกตัวร้อย ของบางอย่างแพงหมูแพงอะไรแพงเราก็ไม่กินนะคะ ก็หันมากินปลาแทนก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ประเทศไทยก็ไม่ใช่ว่าจะแพงทุกอย่างนะคะ อันไหนแพงเราก็เลือกกินค่ะ อยู่ให้เป็น ก็อยู่ได้ค่ะประเทศไทย ของก็ใช่ว่าจะแพงทุกอย่างผักก็ถูกค่ะ บ้านณัฐพรอยู่สัตหีบผักนี่ สามกรัมยี่สิบห้าสามกรัมยี่สิบ ข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวถุงละห้าหมูปิ้งไม้ละห้าไม้ละสิบ ก็มีค่ะแล้วแต่เราจะเลือกกินอะไรนะคะ นี่ ในเตาหินอ่อน <laughs> หน้าบ้านมุงหลังคา ร้อนเหงื่อแตกเลยเนี่ยอันนี้ก็รอสักพักเราก็จะเริ่มทอดตากให้มันแห้งนิด เพิ่ง เอาออกจากช่องแข็งมาค่ะแล้วก็มาตากแดดสักหน่อยให้มันพอได้มี แห้งๆสักหน่อยก็จะณัฐพรบินกลับเยอรมันมันพุธค่ะ ทอดแล้วก็ทอดให้แห้ง แล้วก็จะแพ็คใส่ถุงค่ะใส่กล่องกลับไปไว้กินที่นู่น คิดถึงเหมือน เดิมไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูเลย ยอดวิวก็ยังไม่ผ่านกด <laughs> คนดูแต่ว่า เพื่อนๆนะเยอะมากตั้งนานแล้วไม่รู้จะผ่านชาติไหนก็ช่างมันทำไปเรื่อยๆทำไปเพื่อความเพลิดเพลินทำไปเก็บบันทึกความทรงจำเนาะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ บริเวณบ้าน หน้าบ้านค่ะ ณัฐพรก็จะกลับแล้วก็เลยล้างบ้านสักนิดสักหน่อยให้มันสะอาดสะอ้าน แดดดีดีประเทศไทย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็แค่มาบอกว่าคิดถึงไม่ได้ทำคลิปนาน ชอบก็ดู กดไลค์กดติดตามนะคะเพื่อนๆ ณัฐพรขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจค่ะ นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ